เรื่องประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นตัวกอริลลากันไหมครับ เอ แต่เด็กๆจะเชื่อทีทูไหมว่าการประดิษฐ์ตัวกอริลลาไว้เป็นของเล่นเนี่ยทำได้จากของใกล้ๆตัวอย่างเปลือกไข่ด้วยนะ อยากรู้แล้วล่ะสิเด็กๆตามมาดูกันเลย อุปกรณ์การประดิษฐ์กอริลลาจากเปลือกไข่มีดังนี้นะครับ สิ่งนี้สำคัญที่สุดเลยนะเด็กๆเปลือกไข่ไก่ไงล่ะ กระดาษสี ปากกาเมจิกสีดำและสีแดง สีน้ำ กาวลาเท็กซ์ อุปกรณ์ครบครันแล้วอย่างนี้ลงมือกันเลยดีกว่า เด็กๆร่างรูปแบบหน้าและส่วนท้องของกอริลลา เรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ระบายสีบริเวณที่เป็นขนจากนั้นก็รอให้แห้งตัดกระดาษสีที่มีสีเดียวกับสีของกอริลลาหรือสีที่ใกล้เคียงเป็นแขนและขาแบบในรูปไงล่ะเด็กๆอ้อเด็กๆต้องติดกระดาษสีอีกสีหนึ่งให้เป็นมือและเท้าของกอริลลาด้วยนะ ใช้ปากกาเมจิกสีดำแต่งตาคิ้วจมูกและใช้ปากกาสีแดงแต่งปากและสะดือ ถึงคราวประกอบแขนขากับตัวกอริลลาแล้วนะเด็กๆติดกระดาษที่เป็นแขนขาไว้ที่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ รอให้กาวแห้งก็จะได้กอริลลาเปลือกไข่น่ารักน่ารักแล้ว แต่งหน้าตาได้หลากหลายแบบเลยนะเด็กๆดูสิอยู่กันเป็นฝูงเลย สนุกกับการประดิษฐ์ของทีทูแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยล่ะ วันนี้ทีทูขอลาแล้วนะครับสวัสดีครับ